สวัสดีครับ วันนี้ เราพามาเคสนะครับ ช่วยหมาแมวอีกแล้ว วันนี้มี2เคสนะครับ ก็เคสแรกก็ที่ทุ่งสองห้อง แล้วก็เคสที่2ที่ พหลนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าพหลอะไรพิกัดนะฮะ เดี๋ยวต้องดูอีกที เพราะว่าตอนนี้เรามาอยู่ที่หลักสี่กำลังจะเข้าไปในเคสของทุ่งสองห้อง ซึ่งเอาอาหารมาให้นะฮะ ส่วนไอ้ในเคสของพหลเนี่ย เดี๋ยวเราต้องไปเอาหมาแมวออกมา ก็เดี๋ยวลองตามไปดูแล้วกัน
Hey yo, Cisco, let's take 'em on a trip. Like we had a party and put shrooms in the dip. Now I'm tripping, and my girl won't listen when I tell her that I love her and I really, really miss her. Let's do it like we never did before. Let's just lose control. I know you know what I know. Let's just lose control. I've been drinking, but I feel fine. I've been thinking you should be mine.
ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในเขตทุ่งสองห้องแล้วนะครับ น้ำครึ่งตัวโดยประมาณยังไม่ถึงข้างในเลย
You could be my girl. You could be my girl. And I can be your man. You could be mine. You make my heart beat stop, so I beatbox and try to pump it back up like some Reeboks. If love is a drug, I need a detox. 'Cause you get me high in the treetops. But I can see it all from here. Got my head up in the clouds, but it's all so clear. Here, my dear, take a look in the mirror. You're looking at the reason I'ma kill it this year. I've been drinking, but I feel fine. I've been thinking you should be mine for the weekend or a long time. Baby, you could be my girl. You could be my girl. You could be my girl. And I can be your man.
ช่วงนี้อากาศมันเริ่มเย็นนะ ไม่ใช่ว่าเริ่มเย็นคือมันน่าจะเข้าหน้าหนาว มันก็เลยไม่ร้อนเท่าไหร่ อยากจะเชิญชวนให้อาสาช่วยกัน ออกมา ให้อาสาช่วยกันออกมา ช่วยเหลือกันนิดนึง บรรยากาศสบายๆนะครับ กลางน้ำอาจจะ คันเบื้องล่างเล็กน้อย แต่ก็สนุกดีครับ
I've been drinking, but I feel fine. I've been thinking you should be mine for the weekend or a long time. Baby, you could be my girl. You could be my girl.
You could be my girl, and I can be your man.
เก็บเคสทุ่งสองห้องเสร็จนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะไปพหล64ต่อ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่บนทางด่วนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่พหล64กันต่อ ซึ่งที่นี่มีข่าวว่าหมาแมวเริ่มเสียชีวิตแล้ว
Red wine, California sunset. Let's just lose control.
ยุงประมาณล้านตัว
เคสที่2ของวันนี้นะครับ มันก็จบลงนะครับ เข้าไปเอาอาหารให้ได้แหละส่วน ที่ต้องนำออกมาเนี่ย คือหลังจากที่เราทำอะไร ในเคสที่1เนี่ย มันค่อนข้าง ใช้เวลาค่อนข้างจะเยอะ เนื่องจากว่าน้ำมันลึก แล้วก็เดินเข้าไปค่อนข้างจะลำบาก ทำให้เคสที่2เรา ก็ต้องมาเก็บเคสใหม่ น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ หรือว่า อาจจะเป็นวันอื่นนะฮะ ประมาณนั้น แต่วันนี้ก็ทุกอย่างก็เรียบร้อยไปได้ด้วยดี แต่ตอนนี้น้องลานาจัดทีมแบ่งเป็น2ชุดนะครับ ลานาก็เข้าไป ในเคสด้านใน ซึ่งเป็นเคสย่อยนะ ของพหลเนี่ยมีเคส2เคส เคสหนึ่งก็ลานาเข้าไป แล้วก็อีกเคสหนึ่งพวกผมเข้าไปข้างในครับ
Let's just lose control. I've been drinking, but I feel fine. I've been thinking you should be mine. On the weekend, on a long time. Baby, you could be my girl. You could be my girl. You could be my girl. And I can be your man. You could be mine. You make my heart beat stop, so I beatbox and try to pump it back up like some Reebok.